สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเชคอีกแล้วนะคะ กับรายการวันละเล่ม และวันนี้นะคะ เล่มที่เราจะมาคุยกันเนี่ยก็เป็นเล่มที่ย้อนกลับไปนะคะ หลังจากที่ช่วงนี้สุภาพบุรุษจุฑาเทพที่มีภาคต่อเป็นดวงใจเทวพรหมเนี่ยได้มา on air แล้วนะคะ ตอนที่สามกันแล้วสำหรับลออจันทร์ซึ่งก่อนที่เราจะไปอินระหว่างความรักของหม่อมหลวงภูธเนศแล้วก็ลออจันทร์วันนี้เราจะย้อนกลับไปในความรักของรุ่นพ่อรุ่นแม่ค่ะ ได้แก่เล่มนี้เลย คุณชายรัชชานนท์นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะถ้าเทียบกับในสุภาพบุรุษจุฑาเทพเนี่ยคุณชายรัชชานนท์จะเป็นเล่มที่สี่แรกแต่ธราธรปวรรุตพุทธิพัฒน์รัชชานนท์แล้วก็รณพีนะคะจะเป็นเล่มที่สี่แต่ว่าในซีรีส์ที่เป็นรุ่นลูกเนี่ยก็จะมาเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่ของลออจันทร์ซึ่งเป็นรุ่นเล่มที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นเรื่องราวของคุณภูธเนศซึ่งคุณภูธเนศเนี่ยเป็นลูกสาวของหม่อมราชวงศ์รัชนนท์รณพีแล้วก็เจ้าหญิงสร้อยฟ้าแห่งเวียงภูคำแต่ก่อนที่เขาจะแต่งงานกันและมีพระเอกออกมาในภาคสองนั้นเราต้องรู้ก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเล่มนี้นะคะซึ่งหน้าปกเนี่ยเป็นฉันคิดว่าน่าจะเป็นหลักสิบกว่าปีมาแล้วแหละตั้งแต่สมัยฉันก็เรียนมัธยมเลยนะคะที่มีเล่มนี้ซึ่งคุณชายรัชชานนท์ดินแดนใหม่สร้างสายใยความผูกพันหลังปกเขาบอกว่าเรื่องราวชีวิตกับความรักห้าแบบของห้าสิงห์แห่งจุฑาเทพซึ่งถือกำเนิดจากต่างมารดาแต่มีความผูกพันรักใคร่เข้มข้นในศักดิ์สกุลซื่อสัตย์ในเกียรติยศและซื่อตรงต่อหัวใจเน่ซึ่งคุณชายรัชชานนท์นะคะก็จะเป็นวิศวกรหนุ่มผู้รักอิสระกับรักนี้ลิขิตเอง คุณชายรัชชานนท์น้องชายร่วมมารดาเดียวกับคุณชายพุทธิพัฒน์ การไปควบคุมการสร้างทางแถบอีสานทำให้เขาได้พบกับสาวชาวป่าความรักของทั้งคู่ดำเนินไปท่ามกลางความเดียดฉันอิจฉาริษยาของคนรอบข้างแต่ท้ายที่สุดแต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะเมียชาวบ้านกลับกลายเป็นเจ้าหญิงของดินแดนเพื่อนบ้านและคุณชายก็มีส่วนสำคัญในการกู้บัลลังก์ให้แก่หญิงคนรักค่ะ และนี่ก็คือหน้าปกหลังนะคะมาเล่ากันดีกว่าสำหรับเท้าความเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพเดาว่าทุกท่านอาจจะรู้จักอยู่แล้วแต่ว่าไม่เป็นไรเราสามารถย้อนให้ฟังได้อีกรอบหนึ่งนะคะสุภาพบุรุษจุฑาเทพเนี่ยก็เป็นซีรีส์ประกอบด้วยห้าพี่น้องซึ่งเป็นห้าสิงห์แห่งจุฑาเทพด้วยกันซึ่งเริ่มต้นเนี่ยก็คือมีคุณชายใหญ่นะคะก็คือคุณชายธราธรเป็นอาจารย์สอนโบราณคดีสอนประวัติศาสตร์นะคะแล้วก็มีเรื่องราวคุณชายธราธรที่มีการแบบเฮ้ยนางเอกเนี่ยหม่อมหลวงปรางมีการแต่งตัวแบบเจ้าฮะเจ้าฮะอ่ะแล้วก็ไปที่แบบไปบุกป่าฝ่าดงท่ามกลางความแบบโบราณคดีเดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องนั้นให้ให้ฟังรายกันนะคะต่อมาก็คือคุณชายปวรรุตซึ่งคุณชายปวรรุตเนี่ยเป็นลูกสาวของหม่อมที่เป็นต้นห้องของเอ่อของหม่อมที่เป็นพระชายาเอกอีกทีหนึ่งอะนะคะซึ่งก็คือแม่ของคุณชายธราธรเนี่ยเอาพูดง่ายก็คือเป็นภรรยาหลวง และก็ภรรยารองเนี่ยก็จะเป็นต้นห้องก็จะเป็นแม่ของคุณชายปวรรุตแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นคุณชายพุทธิพัฒน์ซึ่งคุณชายพุทธิพัฒน์กับคุณชายรัชชานนท์เนี่ยเป็นพี่น้องคุณแม่เดียวกันซึ่งก็คือหม่อมหยกที่เป็นลูกสาวแบบเอ่อเจ้าสัวในสมัยนั้นนั่นเองก็คือคุณตาคุณแม่รวยนั่นเองนะคะซึ่งคุณชายพุทธิพัฒน์ก็จะเป็นคุณชายหมอของเราแล้วก็เล่มนี้คุณชายรัชชานนท์เนี่ยก็จะเป็นวิศวกรแล้วก็คุณชายรณพีเนี่ยก็จะเป็นน้องชายคนเล็กซึ่งเป็นลูกหลงละกันนะคะเพราะว่าคุณชายเล็กเอ่อคุณชายรัชรณพีกับคุณชายธราธรเนี่ยมีแม่คนเดียวกันส่วนคุณชายพุทธิพัฒน์กับคุณชายเล็กเนี่ยชื่อว่าเล็กแต่ว่าไม่ใช่คนสุดท้องนะคะก็คือคุณชายรัชนนท์ก็มีแม่คนเดียวกันแล้วก็คุณชายปวรรุตก็เป็น ลูกชายเดี่ยวละกันนะคะที่มีแม่คนเดียว <laughs> ทุกคนมีแม่คนเดียวหรือเปล่านะเอ้างงอะช่างไปนะคะเรื่องนี้ต่อมาเรามาจะมาพูดถึงคุณชายรัชนนท์กันก่อนนะคะซึ่งเรื่องเล่าเรื่องนี้ก็คือแน่นอนก่อนที่จะเป็นมหากาพย์จุฑาเทพและเทวพรหมเนี่ยก็เกิดจากการที่รุ่นพ่อรุ่นแม่ได้มีการหมายมั่นปั้นมือว่าจะให้หนุ่มๆจุฑาเทพเนี่ยแต่งงานกับสาวบ้านเทวพรหมและหลังจากที่พลาดกันมาสามคู่ด้วยกันคุณชายราธรก็ไปแต่งกับเอ่อไปแต่งกับหม่อมหลวงปรางนะคะคุณชายปวรรุตก็มีท่านหญิงแต้วคุณชายพุทธิพัฒน์ก็มีโอ้โหนางสาวศรีสยามคุณชายรัชนนท์ของเราก็ แบกความหวังค่ะที่จะต้องมั่นหมายแล้วก็แต่งกับหม่อมหลวงสินีนุชซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของบรรดาสามสาวบ้านเทวพรหม แน่นอนค่ะก็คุณชายของเราก็คือแน่นอนต้องไม่ยอมค่ะไม่อยากแต่งงาน ในฐานะที่ฉันเป็นหนุ่มวิศวกรรูปหล่อแล้วทำไมฉันจะต้องไปแต่งงานกับสินีนุชซึ่งไม่ใช่แนวนะคะก็เลยหนีค่ะหนีการแต่งงานหนีไปทำงานกลางป่ากลางเขาปรากฏว่าได้ไปเจอกับสาวชาวป่าซึ่งเรื่องนี้นะคะเสน่ห์ของเรื่องรัชชานนท์เนี่ยเช็คมองว่าอยู่ที่การที่พูดภาษาอีสานในในนิยายก็ตัวละครหลักก็พูดภาษาอีสานแล้วก็รวมถึงคนที่เล่นเป็นละครสมัยนั้นก็อย่างคุณแต้วก็พูดภาษาอีสานเหมือนกันนะคะก่อนจะเป็นเจ้าแม่นาคีเขาพูดภาษาอีสานจากเรื่องนี้มาก่อนจ้าแล้วก็จะมีเรื่องราวที่คุณชายรัชชานนท์ก็ต้องไปอยู่ในป่าแล้วก็เอ๊ะทำไมที่นี่มีสาวชาวป่าแล้วก็มีการที่ต้องถูกไล่ล่าอยู่ในคุ้มในป่านะคะแล้วก็มีเหตุการณ์ประเทศเพื่อนบ้านซึ่งก็คือเวียงภูคำซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ปกครองโดยนายพลเซกองแล้วก็ตามล่ามาฆ่าฟันเหล่านี้ก็คือมีนางเอกเนี่ยก็คือสร้อยฟ้าแล้วก็มีพ่อที่อยู่ที่ป่าด้วยกันแล้วก็มีเพื่อนรักชื่อว่าบักจ่อยนะคะแต่ตัวไม่จ่อยตัวใหญ่มากนั่นเองนะคะซึ่งเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นพอไปเจอปุ๊บก็เอ้าแน่นอนคอนเซปต์ละครพระนางเจอกันจะต้องไม่ถูกกันนะคะแต่ด้วยความที่ไม่ถูกกันใดๆก็ตามแต่มีการเสี่ยงชีวิตมีการช่วยกันเพราะว่าในป่ามีการโดนไล่ล่าตามฆ่าจับพลัดจับผลูคุณชายรัชชานนท์ก็เลยต้องแต่งงานกับสร้อยฟ้าที่กลางป่าซึ่งในเรื่องสร้อยฟ้าเนี่ยคุณชายก็งงว่าทำไมมาอยู่ที่กลางป่าแล้วก็มีฝรั่งแล้วสร้อยฟ้าก็ถึงจะเป็นสาวชาวป่าแต่ก็ มีความรู้อ่านหนังสือภาษาต่างประเทศได้มีความรู้หลายภาษามากแล้วก็เอ๊ะแล้วคนเหล่านี้คือใครหรือว่ารวมถึงคุณพ่อสร้อยฟ้าก็ดูมีสง่าราศีมากกว่าชาวป่าปกติเอ๊ะเหล่านี้คือใครกันนะคะแต่ว่าเหตุการณ์มันเริ่มกระชั้นมากขึ้นเพราะว่ามีการที่จะต้องเสียเขาเรียกว่าอะไรนะเสียแก้วตาดวงใจไปนะคะก็คือพ่อของสร้อยฟ้าเนี่ยบอกเลยว่าจะได้รับบางอย่างกลับมาแล้วก็ต้องเสียบางอย่างไปนั่นเองค่ะเอ๊ะมันคืออะไรแต่ที่แน่ๆก็คือลูกสาวก็คือสร้อยฟ้าเนี่ยต้องแต่งงานกับคุณชายรัชชานนท์แล้วก็ต้องย้ายมาอยู่ที่พระนครนั่นเองค่ะและตัดภาพมาที่พระนครซึ่งมีหม่อมย่าเอียดและคุณย่าอ่อนเลี้ยงดูหลานๆมาอยู่ก็ต้องตกใจหลังจากที่ฉันเนี่ยพลาดแบบไม่ได้สมหวังกับเทวพรหมมาความนี้หลังจากที่เคยมีหลานสะใภ้เป็นนางสาวศรีสยามก็ช็อกกว่าจะทำใจกันได้แล้วตอนนี้ก็คือช็อกยิ่งกว่าฉันมีหลานสะใภ้เป็นสาวชาวป่าซึ่งบอกเลยว่าถ้าคาดหวังว่าเอ่อกรองแก้วที่มาแบบเรียบร้อยมาแบบปฏิบัติพัดวีคุณย่าย่าเนี่ยนะคะ จะเจอสร้อยฟ้าแล้วเป็นแบบนั้นบอกเลยว่าไม่เพราะนางแสบมาก ดังนั้นการที่สร้อยฟ้ามาอยู่ก็คือไม่กลัวคน แสบที่หนึ่งด้านทำกับข้าวนี่คือสุดจริงๆนะคะเอ่อมีการสับสนระหว่างน้ำตาลกับเกลือก็ทำมาแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยในวังก็คือมีความเฮฮาปั่นป่วนชนละมุอลมนอลหม่านกันสุดฤทธิ์สุดเดชแล้วสินีนุชก็แน่นอนค่ะต้องไม่ยอมฉันจะต้องมาแย่งชิง พี่ชายเล็กของฉันคืนเพราะว่าสร้อยฟ้าเนี่ยต้องผ่านด่านทดสอบการเป็นสะใภ้จุฑาเทพให้ได้ซึ่งสินีนุชก็มองว่าไม่มีทางหรอกยังไงตำแหน่งสะใภ้จุฑาเทพต้องเป็นของน้องนุชเท่านั้น เรื่องราวก็เกิดขึ้นท่ามกลางอะด้านบ้านนี้ก็ comedy กันไปนะคะอ่ะเรื่องสะใภ้ออก feel สะใภ้เจ้านิดนึงแต่ว่าแน่นอนคือสร้อยฟ้าไม่ได้มาคนเดียวสร้อยฟ้ามากับบักจ่อยซึ่งเป็นเพื่อนรักและมีจันทาอีกคนนึงซึ่งย้อนกลับไปจันทาเนี่ยเป็นสาวที่เอ่อพ่อเป็นนายพรานที่พาคุณชายรัชนนท์มาเข้าป่าแล้วก็มีอันต้องมาอยู่กับเหล่านี้นะคะเพราะว่าพ่อที่เป็นนายพรานเนี่ยเสียไปนะคะแล้วยังไม่จบค่ะระหว่างนั้นก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงที่ไปอยู่ในป่านะคะบรรดาคุณชายก็ต้องไปตามล่าหาไม่ใช่ตามล่าสิก็ต้องไปตามหาไปช่วยคุณชายรัชนนท์นะคะก็จะมีฉากบู๊อีกโซนหนึ่งเหมือนกันทีนี้ตัดภาพมากรุงเทพก็ยังวุ่นวายกับเรื่องนี้แล้วก็มีคุณชายประวรรุตที่กลับมาแล้วก็มีงานเกี่ยวกับเป็นท่านทูตเกี่ยวกับหารือเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านซึ่งคือเวียงภูคำสมัยนั้นด้วยแล้วก็มีเรื่องราวให้สร้อยฟ้าเนี่ยหลังจากแบบฉันกะว่าฉันจะทำตัวเรียบๆเป็นแบบเป็นเป็นสาวชาวป่าเงียบๆแต่เมื่อมันเกิดเรื่องกับเวียงภูคำฉันจะไม่ยอมนางก็เลยเผลอแสดง skill พูดสารพัดภาษาเรียกว่าน้องหญิงสินีนุชเนี่ยที่แบบ ตั้งใจจะแกล้งนางเอกก็คือหน้าแหกกันไปตาม step ละครไทยนะคะแล้วเรื่องราวก็คือไม่จบเพราะว่า ฉากเรื่องความแบบ comedy ก็ดำเนินต่อไปแต่ความเข้มข้นก็เกิดขึ้นเมื่อ เราจะทำยังไงเมื่อนายพลเซกองเนี่ยตอนนี้กำลังกุมอำนาจและตามไล่ล่าครอบครัวของสร้อยฟ้าและความจริงก็เฉลยว่าความจริงสร้อยฟ้าเนี่ยไม่ใช่สาวชาวป่าแต่ว่านางเป็นเจ้าหญิงและพ่อของนางเนี่ยก็คือเจ้าหลวงนั่นเองนะคะและนอกจากนี้เนี่ยยังต้องตามหาอีกว่าใครคือพี่ชายที่เป็นรัชทายาทที่หายสาบสูญไปก็จะมีตัวละครหนึ่งนะคะหลังจากที่บ้านเทวพรหมเนี่ยมีน้องสาวเป็นสิรินุชก็มีพี่ชายนะคะ ชื่อว่าหม่อมหลวงรังสิมัน หรือตอนหลังก็จะเป็นเจ้าหลวงรังสิมันนั่นเองนะคะและคนนี้นะคะก็จะมาเป็นพี่ชายของสร้อยฟ้านั่นเองแล้วก็จะมาเป็นพ่อของเจ้าชายที่จะมาอยู่ในเรื่องลออจันทร์นะคะถ้าเกิดใครดูละครแล้วก็อาจจะทราบแล้วว่าเป็นใครบ้างและแน่นอนจันทราก็คือเป็นเจ้านางจันทรานั่นเองค่ะ ทีนี้เรื่องราวก็คือเรื่องบู๊เกิดขึ้นเมื่อบรรดา คุณชายแห่งจุฑาเทพจะต้องไปทำการกู้ชาติให้กับเวียงภูคำก็ไปโอโหไปโค่นล้มนายพลเซกองมีการบู๊มีการตืดตืดตืดหูแบบ จ้าละหวันจนสุดท้ายกู้ชาติภูเวียงคำเวียงภูคำได้สำเร็จนะคะแล้วก็จบเรื่องแบบ happy ending แล้วก็สุดท้ายหลังจากนั้นนะคะทางสร้อยฟ้าแล้วก็คุณชายรัชชานนท์เนี่ยก็มีการแต่งงานกันแล้วก็มีลูกนะคะก็คือหม่อมหลวงภูธเนศแล้วก็คุณการดังที่เรารู้กันในลออจันทร์นั่นเองค่ะและนี่คือปูมหลังเรื่องราวคร่าวๆก่อนที่จะมาลออจันทร์ว่าเอ๊ะแล้วสร้อยเกี่ยวยังไงหรือว่าจะมีการกบฏเกิดขึ้นยังไงนะคะเรื่องราวที่มาที่ไปเป็นแบบนี้ทีนี้ในมุมมองนะคะเช็คมองว่าสองเรื่องนี้จะว่าเหมือนก็ไม่ได้เหมือนซะทีเดียวจะว่าต่างก็ไม่ได้ต่างกันด้วยความที่ สถานที่ต่างกันคนต่างกันแต่ว่าตัวละครที่สืบเนื่องมาเนี่ย สร้อยฟ้าที่มาเห็นในฉากที่เป็นลออจันทร์เนี่ยดูจะเป็นสาวแบบชาวกรุงดูจะเป็นเจ้าหญิงดูจะแบบเรียบร้อยแล้วนะคะโดยแบบมีความหวานมีความเป็นคุณแม่ใจดีเมื่อเทียบกับตอนสมัยเป็นสร้อยฟ้าที่แสบสันสมัยสาวนะคะแม่ก็ผ่านความแซ่บมาแล้วตอนนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมี character ที่เปลี่ยนไปตามเวลาแต่ว่าคุณชายรัชชานนท์หรือ character อื่นๆก็จะเหมือนเดิมอยู่แล้วก็เรื่องราวของเวียงภูคำก็รอให้ไปไขปริศนาแต่ว่าเอ่อถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็กลับไปฟังลออจันทร์อีกรอบหนึ่งได้นะคะก็จะได้ฟังย้อนไปย้อนมาว่าเรื่องราวเป็นยังไงและไม่ต้องห่วงนะคะถ้าเกิดว่าใครคิดถึงสุภาพบุรุษจุฑาเทพเราก็รู้สึกว่า ฉันอยากจะฟังสุภาพบุรุษจุฑาเทพทั้งห้าเล่มต่อกันเลยนะคะก็ขอกันเข้ามาได้ค่ะแล้วเดี๋ยวเช็คจะได้มาทำแล้วก็มาย้อนเล่าให้ฟังทุกคนจะได้เข้าใจจักรวาลของจุฑาเทพว่าเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับวันนี้เช็คแล้วก็นี่ค่ะคุณชายรัชชานนท์นะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายขอให้ทุกคน enjoy กับการอ่านนะคะ ชุบ